สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปอกหุ้นเข้าปากรายการที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องหุ้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงแรกของเราช่วงรู้รอบหุ้นวันนี้เศรษฐกิจภายในและภายนอกประเทศเป็นยังไงบ้าง
อ่ะณตอนนี้น้องอิดก็ต้องร้องเพลงนี้ให้ได้อ่าต้นตระกูลไทย
ยังไงครับ โอ้โห
ใจเทียมหาน
อยากบอกว่าวันที่ออกกฎ
อ่ะ
อัยการดึกวันแรก
ไก่ไก่ อัยการศึก
อัยการ
อัยการศึก
ศึกเออเดี๋ยวจะกลายเป็นอัยการบวช
อ่า อ่าอัยการดึกได้ไหม
อัยการดึก <laughs> เพราะว่าเขาประกาศตอนดึก
อ่าน้องอิดน้อง น้องอิดร้องได้ไหม
ฮะ
เพลงปลุกใจตอนเด็กๆไอเพลงนี้เราเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆร้องทุกวันอ่านไหนอ่านไหนร้องให้ฟังสักเพลง
ร้อง โอ้โหแบบต้องร้องกันทั้งนั้นเลยนะ แต่จำไม่ได้แล้วครับผม
โอ้อะไรเนี่ย ร้องทุกวันคนไทยป่ะเนี่ยต้นตระกูลไทยต้นตระกูลไทยเมื่อก่อนจะมีเนี่ยที่ที่ผมฟังผมเด็กๆผมร้องอะอะไรนะ
อืม
ต้นตระกูลไทยที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้
อืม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 
เราก็จะมีโอ้โห ตั้งแต่เพลงอยุธยาเพลงชาวบ้านบางระจัน
โอ้โหเพียบเลย อ่า
บางศึกบางระจันจำให้มันพี่น้องชาวไทยอ่ะ
นาน ถูกต้องวันที่หลังจากประกาศกฎออกมานะเปิดวิทยุมีแต่เพลงเนี้ย
อ่ะ ต้นตระกูลไทยต้นตระกูลไทยอ่าใช่ใช่ก็คือตอนนี้เขาเรียกว่าขึ้นชาร์ตเลย
ขึ้นชาร์ตเลย
น้องอิดร้องไม่ได้จริงๆเหรอ
มี มีมีคนไปขอเพลงในหน้าหน้าเพจ Facebook เขาด้วยนะ
อืมบอกขอหญิงลีสักเพลงได้ไหมมันวังเวงเหลือเกิน
<laughs> มันร้องเพลงอะไร
น้องอิดร้องได้ไหมเพลงปลุกใจเนี่ย
ไม่ได้สิครับจำไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้โหตายนี่
แต่จำได้ว่าวันนั้นเปิดวิทยุฟังนะเรื่องกินในใจขับขับรถไปวันไหนจะซื้อดาบไปฟันกับพม่าป่ะเนี่ย <laughs> ปลุกใจซะขนาดนี้
นี่น้องอิดน้องอิดจบจากโรงเรียนโรงเรียนอะไรมาเนี่ย
อย่าไปเอ่ยเลยดีกว่า
ประถมประถมประถม
ฮะ อย่าไปเอ่ยเลยดีกว่า
ไม่ผมเนี่ยผมจบมาจากโรงเรียนถนอมพิษวิทยา
ขนองไม่รู้จักครับ
รู้จักไหม โรงเรียนพระราชทาน
โอ้จริงเหรอครับ
อืมยี่สิบแปดปีซ้อนเลย
แหมอ้าวแต่เดี๋ยวก่อนเราพูดถึง
นี่ยี่สิบยี่สิบแปดปีซ้อนเลยนะตกโรงเรียนเปิดมาแค่สิบปีนะแต่ได้รางวัลยี่สิบแปดปีซ้อนเลย
ฮะ เดี๋ยวก่อนได้มาจากไหนเอาเข้าเศรษฐกิจก่อน
โอเคไปเข้าเรื่องกันนะครับก็มาดูเศรษฐกิจภายในประเทศกันก่อนนะครับก็คือตอนนี้ตลาดหุ้นเราเนี่ยตอบรับกันเป็นอย่างดีนะครับมีเซนติเมนต์ที่ดีต่อตลาดต่อทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ของคณะรักษาอะไรเนี่ยความสงบแห่งชาติ
ครับผม รัก หรือคสช
ใช่คสช
ครับผมไม่ใช่คปช
อ่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนก็จะเราจะมีสปช
อ่าแล้ว
มีอะไรอีกมีอะไร
ก็ กกน
บ้าเหรอ
กพ
กนห้าบาทหรือเปล่า มีอะไรนะตอนเด็กๆมีสปชกพออ่า
กพอ กพอกพอนี่การงานพื้นฐานอาชีพ
เออ นี่นี่ก็บ้าจี้นะเนี่ย ผมผมพูด
<laughs> ก็เปิดมาก็เล่นด้วยนะ
อ่าอ่าโอเคนะครับก็มาดูอ่าคณะรักษาอ่าความสงบแห่งชาติก็ได้บอกชื่ออ่าทีมเศรษฐกิจชุดใหม่นะครับ
มา อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหม่อมอุ้ย
ไม่ว่าจะเป็นคุณสมคิด
อ่านะครับคราวนี้นะครับ
แต่ละท่านนี่เป็นนักทำนักเศรษฐกิจที่ชื่อดังนักทำนักทำนักทำ
ตรงนัก นักทำอะไร
นักทำเศรษฐกิจที่มีชื่อเสียง
เดี๋ยวนะไอ้ทำเศรษฐกิจเป็นยังไงเนี่ย
ทำเศรษฐกิจหมายถึงว่าบริหารเศรษฐกิจเออ
อ่าโอเคเป็นนักบริหารประเทศ
อ่าถูกต้อง
นะครับก็คืออ่ะ นักลงทุนเนี่ยก็คือว่าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับหุ้นก็จะขึ้นตอนนี้ณตอนนี้น่าจะพันสี่กว่าแล้ว
อ่า ครับผม
นะครับก็จะไปถึงแนวต้านที่เราเคยคุยกันคือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบนะครับแต่ว่าก็มีข่าวดีหนึ่งนะครับชาวนานะครับได้รับเงินคืนธกสก็
อ่าครับ อะไรครับ อ๋อจากจำนำข้าว
ใช่
เฮ้ย
ใช่ใช่ครับก็แต่ว่าคราวนี้ก็ได้ผมก็จำไม่ได้นะในเนื้อข่าวเนี่ยเขาไปเอาเงินมาจากไหนเพราะเพราะว่ารู้สึกว่าโครงการเนี่ยจะขาดทุนไปรู้สึก
อ่ะ
สี่แสนกว่าล้านน่ะ
เออนะแต่ก็ไม่เป็นไรขอแสดงความยินดีกับชาวนาไทยที่ได้เงินไปซื้อเฟอร์รารี่กันแล้ว
นะครับ อ่าชาวนาก็คือเฮเฮลั่นเลย บ้าเหรอ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
บ้าเหรอนี่ห้ามพูดนะ
ฮะทำไมอ่ะ
ห้ามพูดนะ
เพราะว่า
ห้ามพูดนะเนี่ยพูดอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่า discredit รัฐบาล
อ๋อเออใช่นะ
นะครับไม่ใช่รัฐบาลคณะคสช
เออโห
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดผิดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้น
โอ้ยอย่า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 
ไม่ ไม่ใช่ผมจะขึ้นอีเมลของรายการนะครับใครสนใจสอบถามก็ส่งเข้ามาให้อ่านะครับแล้วผมก็จะขึ้น
อ๋อ แหมนี่ก็เฉียวไปเฉียวมา <laughs>
จะขึ้นอ่าที่อยู่บ้านน้องอิดนะครับก็เดี๋ยวให้ให้ให้คณะคสชไปไปรวบตัวมันที่บ้านได้เลยนะครับ
โอ้ <laughs> พออย่าอย่าเลยอย่าเลย นี่ก็เหงื่อตกแล้วเนี่ย
อ่ะมาตอนนี้มาดูอีกอันหนึ่งครับก็คือแบงก์ชาตินะครับก็ชี้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะโตได้อีกประมาณ
ครับผม
สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่คณะคสชเข้ามาปฏิรูปนะครับ
โอ้ เฮ้ย สามเปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยสิ
อืม
ต้องต้องต้องเท่าไหร่เยอะอ่ะ
ฮะ
อ้าวฮะงงอ้าวโอเคสามเปอร์เซ็นต์
อ้าวงง
นะครับก็คือเขาบอกอาจจะโตขึ้นได้
อ้าว
สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แต่ว่าจะโตขึ้นอย่างช้าๆ
อืม
นะครับคราวนี้มาดูต่างประเทศนะครับเมื่อสองวันที่แล้วนะครับเทปที่เราถ่ายวันนี้ก็คือวันที่
ครับผม
ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยนะครับตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาออกมาดีทุกตัวดีเกินคาดเลย
ครับ โอ้โห
นะครับแล้วก็จะมีอ่าของ อี ซี บี เนี่ยก็ส่งสัญญาณมาแล้ว
เป็นไงครับ
ก็ส่งสัญญาณวอร์หนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสองทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนฮะงงฮะงงโอบามาได้ยินไหม
อ่าแล้วทหารก็มา
อ่า เมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> ก็วอหนึ่งอะ
อ่า อ่าอันนี้นะครับอันนี้ก็ อี ซี บี ก็ส่งสัญญาณหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสองทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าเขาเขาเรียกว่าเศรษฐกิจในในยุโรปเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อก็ต้องมีการกระตุ้นนิดนึง
นะครับก็ต้องมีการ กระตุ้นนะกระตุ้นเล้าโลมนิดหนึ่งเศรษฐกิจนะครับ
อ่ะกระตุ้นอย่างเดียวพอครับไม่ต้องเล้าลม
โอเค
<laughs> แหม่
ไม่กระตุ้นพุ่งขึ้นมาได้
เอะอาจจะเล้าลมอย่างเดียว
นะครับก็มาดูอีกอันหนึ่งอีกข่าวหนึ่งเครดิตนะครับเครดิตเรตติ้งนะครับก็
ครับผม
จากต่างประเทศทางฝั่งยุโรปและอเมริกานะครับ
ครับผม
ก็คือยังไม่ยังไม่ลดเครดิตนะครับ
โอ้ ถือว่าแบบดีใจนะที่ยังไม่ลดเครดิตเรา
ใช่ของของมูดี้ก็ยังไม่ไม่ได้ลดเครดิตนะครับก็มาดูแต่ว่าจะมีอยู่เจ้าเดียว
โอ้โห เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะครับวูดดี้
อะไร ไม่ใช่มูดี้
อ๋อมูดี้อ๋อ
มูดี้แอร์วูดดี้มายังเล่นนะเนี่ย
เอานิดนึ
อ่ะนะครับอันนี้อีกอันหนึ่งก็จะมีอ่ามีมีเจ้าหนึ่งของเครดิตของที่ญี่ปุ่นนะครับ
ง อ่ะ
อ่า เป็น เรียกหมุนเรียกนึกมุกไม่ทันจะเล่นจะเล่นตอนแรกจะเล่นจะเล่นโนบิตะเรตติ้ง
อะไรครับ ไม่เล่นโดเรมอนเลยล่ะครับ
นั่นแหละคล้ายๆกันนะครับก็มีอยู่เจ้าเดียวผมจำชื่อไม่ได้นะครับก็คือเอ่อเป็นผมฟังข่าวมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับก็มีเจ้าเดียวที่ที่ลดเครดิตของประเทศไทยก็คือว่าจะไม่มี
อืม ทำไมเขาทำอย่างนี้
หนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสองทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนผมไม่รู้มาถามผมทำไม
มันไม่ได้นะมาลดเครดิตไปไหนที่ประเทศเราเนี่ย
คุณ คุณคุณก็ไปคุณก็ไปคุยกับเขาเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่แล้ว
เออ อย่าเลยครับแหมอาจจะขึ้นที่อยู่ผมอย่างเดียวเลย
อ่ะนะครับก็เดี๋ยวไปอยู่ในช่วงต่อไปช่วง Broker League
มันจะเด็ดแค่ไหนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูครับ
ครับผม อ่ะมาพับกบ
พบกับอ่า
อ่ะ ช่วงโบรกเกอร์ลีกนะครับ
อ่าโอเค
เป็นยังไงบ้างครับมีอะไรบ้าง
โอ้โหพับกบผมกำลังอึ้งอยู่นะนะครับตอนนี้มาดูมาดู มาดูมาดูอะไรอ่ะ
อ่ะไปไม่ถูกเลยคราวนี้
ไปไม่ถูกเลยพับกบอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับก็คือเป็นภาพรวมครับแต่คราวนี้ผมจะไม่เอาหุ้นมาไฟกันนะเพราะว่าคณะสปชไม่ให้
อ่ะ คมช
ไม่ให้เกิดความขัดแย้ง
เอ้ยไม่ใช่คสช
กศน
มันนั่นมันการศึกษานอกระบบ
อ่า นะคุณก็บ้าเล่นตามผมนะเนี่ยอ่ะมาดูนะครับอันนี้ผมจะไม่เอาหุ้นมาไฟกันนะครับอันนี้แต่ผมจะบอกบอกกรอบไว้ว่าไอ้กรอบการลงทุนเนี่ยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เราอัดเทปวันที่เท่าไหร่นะวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาพฤษภายน
ครับ ยี่สิบเก้าครับ พฤษภาคม
อ่าโอเคนะครับอ่ะมาดูมาดูภาพรวมของเซตก่อนนะครับภาพใหญ่ๆเนี่ยที่ผมมองที่ผมจะย้ำมาตลอดเนี่ยว่า
แหม
แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ
ครับ
นะครับเป็นแนวต้านใหญ่เลยนะครับเขาเรียกว่าถ้าเป็นเหมือนสมรภูมิรบเนี่ยเขาเรียกเหมือนด่านเจดีย์สามองค์
อืม
นะครับก็คือว่าด่านแต่เนี้ยไม่แตกสักที
นะ
นะ
แข็งแรงมาก
ไม่ด่านเจดีย์สามองค์อยู่ที่ไหน
กาญจนบุรี
รู้แล้วนี่
นานไง
เนี่ยเทคที่แล้วยังตอบไม่ได้เลยนะเนี่ย
กาญจนบุรี
อ่าโอเคนะครับเพราะว่าคุณตอบไม่ได้ทหารมาจับคุณเลยนะ
อุ้ย
ที่อยู่ขึ้นตามนี้นะครับของน้องอีก
ไม่เกี่ยว
อ่านะครับมาดูอันต่อไปนะครับก็
แหม
ไม่อันต่อไปอันนี้แหละ
อ่ะ
อันต่อไม่อันต่อไปอันนี้แหละ
เอออันนี้แหละ
นะอันนี้แหละโอเคไหม
อันนี้อันนี้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเค อ่ะโอเคนี่มาดูอ่าแนวต้านนะครับมาดูเขาเรียกด่านผมเรียกว่าด่านเจดีย์สามองค์เนี่ยพันสี่ร้อยพันสี่ร้อยยี่สิบ
ครับ อ่ะ
นะครับก็อันนี้ด่านนี้ยังยังไม่เคยผ่านมาได้เลยนะ ตั้งแต่เดือนเจ็ดปีปีที่แล้ว
อือหือ
น้องอีกทันไหม
ทัน
ทันไหม
ทันไหมคืออะไร
ไม่คือตลาดหุ้นช่วงเดือนเจ็ดปีแล้วทันไหม
ไม่มั่นใจนะช่วงนี้อาจจะไม่ช่วงนั้นอาจจะไม่ได้ดู
ไม่มั่นใจใช่ไหม ไม่ได้ดูใช่ไหมยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มเล่นใช่ไหมอ่าโอเคนะช่วงช่วงนั้นเนี่ยช่วงเดือนช่วงนั้นเนี่ยคือว่าเป็นตลาดที่มันเขาเรียกมัน
ใช่ ใช่ครับ
bubble มันค่อยๆลงมาจากพันหกเลย
อืม
นะครับก็คือว่าอันนี้ test มาห้าครั้งแล้ว
ครับ
ยังไม่ผ่านเลย
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าครั้งสี่ครั้ง
อ่ะฮะ
เนี่ยครั้งนี้ครั้งที่ห้าเดี๋ยวดูก่อนที่ว่าผ่านหรือเปล่า
อืม ถ้าผ่านนะ
ถ้าผ่านก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าจะต้องให้ไปยืน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ให้ได้ก่อนนะครับก็คือค่อยตามไป
อืม อืม
นะครับถ้าถ้ายืนไม่ได้เนี่ยก็คือผมแนะนำก็คือให้ทยอยขายลำไยไป
กำไร
อ่ากำไร
ขายทำกำไรไม่ใช่ขายทำลำไย
ใช่นะครับ อ่าโอเคคราวนี้ให้ขายอุ้ยให้ขายไม่ใช่ให้ขายอ่ะให้ขายให้ทยอยขายทำกำไรไปช่วงอ่าแนวต้านเจดีย์สามองค์
<laughs> จะขายอีกแล้ว ครับผม อ๋อเมื่อกี้จะพูดว่าทยายขอย
ขายของ ทยอยขายอ่าโอเค
ทยอยขาย
อ่ะนะโอ้ไปไม่ถูกเลยพูดผิดพูดถูกไปหมดหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสองทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนนะครับคราวนี้ก็คือให้ให้เริ่มทยอยขาย
เออนะ ครับ
นะครับที่แนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ให้เริ่มทยอยก่อนนะครับอาจจะออกแค่ครึ่งพอร์ตก่อนถ้าดูไปไม่ได้เนี่ยก็คืออาจจะอาจจะ
อืม
take ทำทางกำไรไปเลย
อ๋อ
นะครับก็ตอนนี้เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างอันตรายถ้าคือถ้าถ้าผมมามองกรอบที่มันเล็กลงไปนะครับก็คือถ้ามองที่เป็นระยะสั้นเนี่ยระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปได้แต่ว่ามันจะมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า
อ่าฮะ
แต่ระยะสั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นขาขึ้นนะมันก็เป็นขาลงแต่ว่ามันเป็นการปรับขึ้นที่มันขึ้นไป
อ๋อ
แต่มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า คือใกล้เคียงกับแนวต้านใหญ่นะครับก็แนวรับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โห
คือเขาเขาเรียกว่าถ้า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเอาไม่อยู่เนี่ยอาจจะไหลยาวเลยนะ
โอ้โห
อาจจะไหลยาวถึง หนึ่งพันสองร้อย เลย
ไหลโจ๊กเลย
อ่าแต่ว่าถ้าทะลุด่านเจดีย์สามองค์ได้นะครับก็คืออาจจะทะลุขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย ได้เลย
เฮ้ย
นะครับไปไปเขาเรียกไปทำนิวไฮใหม่เลย
ถ้าอย่างนั้นแบบเยี่ยมเลยอะ
อ่ะเยี่ยวเลยใช่ไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่ใช่เยี่ยม
โอเค อ่ะ เยี่ยมว่าไงครับ
หืมอ้าวถ้ามันขึ้นไปแตะพันหกได้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ
ดีดียังไงคุณไม่
ตลาดหุ้นมันจะแบบพุ่งขึ้นไปเนี่ย
อ้าวคุณไม่คุณไม่มีหุ้น
อ้าวเสร็จแล้วมัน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 เหมือนกับสิ่งที่บอกได้ว่าเศรษฐกิจไทยมันดีขึ้นไง
อืมน้องอิดไม่มีหุ้นนั้นน้องอิดจะดีได้ไง
ฮะอ้าวแต่ว่าเศรษฐกิจถ้าเกิดเศรษฐกิจมันดีขึ้นอ่ะมันก็มีผลดีต่อทุกคนในประเทศ
อืมอ่ะโอเคนะครับก็อันนี้เป็นภาพรวมของเซ็ตนะครับอันนี้มาดูต่อนะครับผมไปมองที่ค่าเงินบาทก่อนนะครับค่าเงินบาทเนี่ย
ครับ เป็นยังไงบ้าง
อยู่ในกรอบที่ สามสิบสองบาทจุดเจ็ดสิบ สตางค์ถึง สามสิบสองบาทจุดห้าศูนย์ ก็เรียกว่าค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่า ขึ้นเรื่อยๆนะครับตามตามภูมิภาคของตลาดคราวนี้เนี่ยถ้าเรามามองนะครับในตามทางทางด้านเทคนิคเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าไปเรื่อยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะมีค่าเงินบาทในเดือนเจ็ดปีที่แล้วคราวนี้ขอให้สังเกตดีๆนะครับเดือนเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยค่าเงินบาทอ่อนไปแตะถึงที่อ่า
อืม
สามสิบสามบาท
อืม
นะครับสามสิบสามบาทคราวนี้เนี่ยสามสิบสามบาทมันเกิดอะไรขึ้นนะครับคือคือผมลองมองเอามาเอามาผนวกกับตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับพอค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนไปถึงแตะถึงสามสิบสามนะครับก็คือ มันเกิดการการเทขายอย่างรุนแรง
โอ้โห
เขาเรียกว่ามันได้กำไรดี
อือฮึ
นะครับก็คือ
ก็เลยขายเกลี้ยงเลย
คือใช่ใช่คือตอนนี้คือตอนนี้ต้องระวังเนี่ยคือตอนนี้มันมีมันมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามบาทจุดสิบหก สตางค์นะครับถ้าถ้าเงินบาทอ่อนไปถึงตรงนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังอาจจะมีการเทขายได้
อือฮึ โอ้ย
นะครับเทขายได้เพราะว่าเพราะผมมามาเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นเนี่ยมันไปด้วยกัน
อืม
ต้องระวังนะครับคราวนี้เนี่ยมาดูตัว ตัวของด้านทองนะครับใครที่เล่นทองนะครับก็ผมก็จะดูทาง Gold Spot เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยตลาดทองเนี่ยก็คือว่าก็ยังเป็นขาลงอยู่ นะครับก็คือลงมาตั้งแต่นู่นน่ะ
อ๋อ
พันหกร้อย นะครับก็
ลงแล้วก็ยังลงอีก
ก็ลงไปเรื่อยๆคือตอนนี้ตลาดทองมันไม่ใช่ขาขึ้นเป็นขาลงนะครับก็ถ้าเรามามองภาพภาพใหญ่ๆเนี่ยของตลาดทองเนี่ยนะครับก็คือแนวต้านใหญ่ๆอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ อาจ
ครับ
อาจขึ้นไปได้นะถ้าผมมองตามเทคนิค ถ้า
อืม
ถ้าอยู่ต่ำๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ตลาดจะอยู่อาจจะปรับไปถึงหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
ครับ
ก็คือตอนนี้แต่ว่าตลาดตอนนี้เนี่ยคือทำลักษณะ triangle อยู่กำลังเลือกข้างอยู่นะครับรู้จัก triangle ไหม
อืม สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมใช่ไหมคราวนี้น้องอิดลองถ้านึกภาพไม่ออกสามเหลี่ยมน้องอิดนึกถึงกางเกงใน
อืม เฮ้ย <laughs> อย่างอื่นก็ได้
อ่า ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเป็นกางเกงในก็คือว่ามันก็จะเด้งในกางเกงใน
อืม อ๋อเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลง
อ่า ใช่มันก็มันกำลังหาทางออกมันจะออกซ้ายหรือจะออกขวา
อ๋อ น่าเนี่ย
อ่านะครับเป็นต้นกระดาษดีไหม
ปกติมันจะ <laughs> ยกตัวอย่างเอาเครียดเลย
น้องน้องอิดจะถามผมใช่ไหมว่าปกติจะออกซ้ายหรือออกขวา
เออ
ไม่ให้นึกอันนี้เป็นเป็นกรอบ triangle นะครับอันนี้เป็นตลาดหุ้นมันต้องหาทางออกของมัน
อ๋อโอเค
คือมันจะไปทะลุออกไปอย่างงี้ไม่ได้เดี๋ยวกางเกงในหลุด มันต้องออกซ้ายออกขวาก่อน
กางเกงในทะลุ
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นเป็นของทองนะครับก็
อ่าครับ
ต้องต้องต้องอ่าช่วงนี้ก็คือณวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยแนวต้านทองเนี่ยที่ผมดูไว้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญนะครับก็คือว่าถ้าตรงนี้รับอยู่นะครับก็อาจจะขึ้นไปเทสที่
โอ้
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ได้แต่ว่าถ้าทะลุได้ก็อาจจะขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ได้แต่ว่าที่ดูก็คงไม่น่าขึ้นไปเกินกว่านี้ละ
โอ้ ไม่น่าจะไปไกลกว่านี้แล้ว
นะครับคือแนวแนวโน้ม แนวโน้มเนี่ยภาพใหญ่ๆเนี่ยยังเป็นขาลงนะครับก็ใครที่ซื้อทองแท่งอะไรพวกนี้ผมที่ซื้อไว้ลงทุนก็ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
อืม อืม
นะครับก็
ไม่งั้นจะกลายเป็นสมบัติประจำตระกูล่
ใช นะครับก็เดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาพบกับช่วงถามมาต่อไปนะครับผม
ครับผม มาพบกับช่วงถามมาต่อไป
ถามมาต่อไปไม่ได้ถามมาต่อไป
ถามมา
อ่ะโอเคคราวนี้นะครับก็หลังจากที่สองเทปที่แล้วของเราออกไปนะครับก็มี feedback ดีนะ
อืม
ผมว่ามี feedback ดีเพราะว่าให้แนวต้านแนวรับเนี่ยก็คือว่าทุกคนอีเมลมาถามกันเต็มเลย
อยากรู้
ใช่นะครับก็คือ แต่ส่วนมากที่มากรองๆเนี่ยนะครับก็จะตัวนี้เป็นยอดฮิตเลยนะขอหุ้นตัวนั้นตัวนี้มีแนวรับแนวต้าน้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนนี่คือผมคัดมาเลยนะ
โอ คัดเลย
คัดเลยเพราะตอนนี้มีสึกอีเมลประมาณประมาณ สามพัน กว่าอีเมล
สามพันกว่าอีเมลและอีเป็นอีเมลที่ถามคำถามเข้ามา
ใช่ มีมีอยู่ประมาณสิบ สิบคน
<laughs> และอีกสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเมลละ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นอะไรนะอะไรมามาไอ
งานพิเศษ
เอองานพิเศษแล้วก็มาขายอะไรนะผลิตภัณฑ์บำรุงท่านชายอ่านะครับก็มาดูตัวตัวแรกนะครับที่เขาถามเข้ามาครับตัว
เครื่องสำอาง
Star Warrant สอง
อืม
นะครับมาดูตัวนี้เนี่ยแนวต้านแนวรับเป็นยังไงคราวนี้มาดูมาดูเทรนเทรนใหญ่ๆก่อนเทรนใหญ่ๆตอนนี้เนี่ยคือเทรนยังเป็นขาลงอยู่นะครับคือผมมองในระยะสั้นนะนะเป็นขาลงอยู่ ตัวนี้เนี่ยมีแนวต้านอยู่ที่ บาทสิบสี่ตังค์นะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยอยู่ที่หนึ่งบาทหกสตางค์
ครับผม
นะครับก็ ตัวนี้ถ้าเล่นต้องจังหวะดีๆหน่อยนะครับเพราะเป็นขาลงนะครับคือคือเข้าผิดจังหวะก็เขาเรียกดอยยาวเลยนะครับต้องระวังหน่อยนะ
อืม หนาวกันเลยทีเดียว
อ่ะ มาดูตัวต่อไปถามมาอีกแล้วนะครับตัว ADVANC
ADVANC
อ่านะครับคราวนี้อาทิตย์ที่แล้วรู้สึกจะมีตัวนี้มานะครับอันนี้ก็ วันนี้เขาถามอีกแล้วเป็นหุ้นมหาชนเหมือนกันนะครับมาดูหุ้น ADVANC นะครับมาดูตอนนี้เนี่ยนะครับมีแนวรับแนวต้านอยู่เท่าไหร่ อ่าพอเรามองตัวนี้เริ่มพอใช้ได้พอผมเนี่ยเริ่มลากกราฟเนี่ยนะครับก็ลักษณะที่เป็น triangle เหมือนกัน
อืม
จำ triangle ได้ไหม
ได้ครับผ
ว่า
ม
ไหนพูดซิ
มันคือกางเกงใน
อ่ากำลังเลือกทางอยู่ นะครับมาดู
เอาซะน่ารักเชียว
น่าเป็นเป็นเป็น เวลากางเกงในมันก็ต้องหาทางออกนะ
นะ
นะไม่ออกซ้ายก็ออกขวา
ถูกต้อง
นะโอเคคราวนี้มาดูตัวนี้เป็น triangle ตัวนี้เขาเรียกว่าอ่าเหมือนจะเลือกข้างแล้วแหละ
อือฮึ
นะครับเหมือนจะเลือกเหมือนจะเลือกข้างแล้วนะครับ
ว่าจะไปอยู่ฝั่งไหน
ใช่คราวนี้นะครับก็คือว่า ถ้าทะลุเนี่ยแถวๆสอง สองร้อยสามสิบขึ้นไปได้ก็อาจจะได้ได้ขึ้นไปไปต่อนะ ไปต่อได้ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ อ่าอันนี้ไปได้ไกลเลยนะครับที่ที่มองไปได้ถึงประมาณอ่าสองร้อยสี่สิบห้าเผื่อเผื่อไว้
โอ้โห สี่สิบ อ่าสองร้อยสี่สิบห้า
บวกลบไปนะครับก็คือแนวรับเนี่ย แนวรับก็อยู่ที่อ่าประมาณสองร้อยยี่สิบห้านะครับก็คือว่าถ้าทะลุในตรงตรงส่วนสองร้อยสามสิบได้เนี่ยนะครับ
อืม อืม ก็ได้เข้ารอบต่อไป
อ่าอาจจะขึ้นไปแต่ว่าภาพภาพใหญ่ๆยังภาพใหญ่ๆที่เป็นระยะสั้นยังดูเป็นขาลงอยู่นะครับแต่ว่า
อืม อ๋อ
ก็คืออาจจะขึ้นไปแถวแถวสองร้อยสี่สิบเนี่ย
อืม
เราอาจจะเทคขายทางกำไรกันก่อนนะครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นก็ลากกระเป๋าออกจากบ้านไป
ใช่นะครับออกจากบ้าน เอ เอฟ ไป
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะมานี้มาดูมาดูอันต่อไปนะครับหุ้นต่อไปที่เขาถามเข้ามานะครับหุ้น loxley นะครับตัวนี้ก็
loxley
อ่า loxley ตัวนี้นะครับมาดูซิเป็นยังไงบ้างอ่านะครับ
อืม
มาดูภาพรวมเนี่ยถ้ามาดูตามตัวอินดี้นะครับก็คือมี มี สัญญาณขายออกมาแล้วนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่อ่าสามบาทแปดสิบหกนะครับก็อาจจะถ้าดูตามเนี่ยอาจจะอาจจะมีลงได้อาจจะมีลงได้นะครับคราวนี้ผมลองดูเดี๋ยวขอลากกราฟก่อน
โอ้
ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าคราวนี้เนี่ยถ้ามาดูมาดูอย่างคร่าวๆเนี่ยนะครับแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่สามบาทประมาณสามบาทเจ็ดสิบแปดถึงสามบาทเจ็ดสิบตังค์นะครับคราวนี้แนวต้านเนี่ยผมให้ไว้อยู่ที่ประมาณสามบาทเก้าสิบ
อืม
นะครับก็แต่ว่ามีสัญญาณขายแล้วก็ให้ระวังนะครับก็ยังภาพรวมๆเนี่ยที่ผมมองดูเป็นระยะสั้นยังเป็นขาลงอยู่นะครับใครที่เล่นตัวนี้ก็ต้องระมัดระวัง
อ๋อ ระมัดระวัง
ใช่อ่ะคราวนี้มาดูตัวต่อไปนะครับตัว pttgc นะครับ
อืม
อ่า pttgc เป็นยังไงบ้างก็คือภาพก็ยังเป็นขาลงอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อย่างชัดเจ
อ่านะครับแต่ว่าขาลงตัวนี้เนี่ยมันยังมีตัวอินดี้ตลาดเนี่ยมันแอบมีสัญญาณมีสัญญาณซื้อเล็กๆน้อยๆคืออาจสามารถทำรอบสั้นๆได้คือรอบใหญ่คงไม่ได้อะนะนี่
น ได้ทีละนิดนิดหน่อยหน่อย
ใช่แต่ว่าต้องระมัดระวังต้องเข้าให้ถูกจังหวะนะครับก็คือแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดจุดห้า
อืม
นะครับแนวรับเนี่ยก็คืออยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสองห้า ก็คือราคาณตอนนี้ผมว่าเป็นแนวรับแล้วคือห้ามหลุดไปจากนี้คือถ้าหลุดไปจากนี้ก็อาจจะจะวิ่งลงไปประมาณหกสิบ
โอ้
หกสิบสี่ หกสิบห้าได้
โอ
นะค้รับต้องระมัดระวังอ่ะตัวต่อไปนะครับตัว
ย
cpf นะครับอ่าตัว cpf เป็นไงบ้าง อ่าตัวนี้นะครับลักษณะลักษณะเป็นลักษณะเป็นเป็น
อืม
sideway นะครับ นะครับก็มาดูซิเดี๋ยวผมรอดูคร่าวๆก่อน
เรียงกันเป็นบาร์โค้ดเลย
อ่ะปึ๊บนะครับก็คือแนวต้านตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อ
ยี่สิบ
เราลากขึ้นไป ยี่สิบแปดจุดสองแถวๆเนี้ยนะครับก็คือแนวรับแนวรับจะอยู่แถวๆยี่สิบห้า
อ่า โอ้โห
นะครับก็ตัวนี้ก็ต้องระมัดระวังอีกตัวหนึ่งนะครับก็อาจจะ ยังลงไม่สุดแหละ นะครับอาจจะลงได้อีกนะครับที่ที่ดูนะเป็นยังยังทำลักษณะเป็น divergence อยู่นะครับอ่ะคราวนี้มาดู
อืม
อีกตัวสุดท้ายนะครับที่ส่งอีเมลกันเข้ามานะครับตัว intuch
intuch
อ่าเล่นเป็นแล้ว
แหม
อ่ามาดูตัว intuch นะครับตัวนี้นะครับก็ เริ่มที่มองผมมองเห็นนะนะอาจจะมีสัญญาณซื้อมานะครับคราวนี้มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย ตอนแรกผมนึกว่า sideway นะ
อ่าตัวนี้ถ้ามองดีก็จะเป็นเป็น downtrend อยู่นะครับแต่ระยะสั้นๆนะนี่ผมมองกรอบระยะสั้นๆเพราะบางคนอาจจะชอบ
อืม อือฮึ
ในรายการส่วนมากเนี่ยเป็นเป็น day trade กันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าที่จริงผมชอบไปเล่นยาวๆนะครับอ่ะนะมาดูตอนนี้ถ้าระยะสั้นๆเนี่ยมีจังหวะการขายทางกำไรตรงไหนได้บ้างนะครับ
อ๋อ อืม
จังหวะ
โอ้
การขายกำไรอาจจะได้ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดจุดห้า ถึงจุดแปด นะครับ
อืม
ณแนวรับตอนนี้ก็คืออยู่แนวรับแล้ว เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า นะครับก็เป็นหุ้นทั้งหมดที่ท่านผู้ชมทางบ้านเข้ามา
Request มา
ใช่ request มาที่เราคัดมาจาก หนึ่งพัน หุ้น
โอ้โห
นะครับ ที่ที่มีถามมาจริงมีแค่สิบ สิบตัวเท่านั้น
จากจากจาก
นะครับ
สามพัน อีเมล เราคัดมาเพียง
ใช่
สิบ อีเมล เพราะมีคำถามมาเพียง
ใช่
สิบ อีเมลเท่านั้น
ใช่ครับก็อาตัวนี้เป็นเป็นแนวรับแนวต้านนะครับที่ผมมองในในกรอบที่ค่อนข้างสั้นยังไม่ได้มองระยะยาวเท่าไหร่นะครับก็ใครสนใจก็เดี๋ยวส่ง
ครับ ส่ง
นะครับชื่อหุ้นที่คุณต้องการหรือว่าอะไรที่คุณต้องการรู้เกี่ยวกับหุ้นมาตามอีเมลของเรา
เรา มีคำถามอะไรส่งมาสอบถามได้เลย
ครับผม
ที่ปอกหุ้นเข้าปาก at hotmail dot com หรือ
ครับผม
Facebook Fanpage ปอกหุ้นเข้าปาก
ครับผมก็วันนี้สัปดาห์นี้ต้องขอจบไปก่อน
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ True Coffee ตึก ไอ ดี โอ Mix สาขาสะพานควาย แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการปอกหุ้นเข้าปาก แล้วเรื่องหุ้นจะกลายเป็นเรื่องกล้วยๆสำหรับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ